บิ๊ก ศรุตเผยภาพแฟนสาวเป็นพระเอกที่เคยสร้างความฮือฮามาอย่างมากนะคะบิ๊กที่เคยรับบทเป็นพระนารายณ์ประเภทราชาในละครบุพเพสันนิวาสเล่นก็ได้ดีมากๆค่ะแถมยังยนโฉมภรรยากับล่าสุดนี้เผยภาพภรรยาเองผอมลงมากๆค่ะเป็นพระเอกที่ทุ่มเททั้งในจอและนอกจอนะคะหนุ่มบิ๊กเองเผยโฉมหน้าแฟนที่คบมานานเพราะว่าป่วยเป็นไทรอยด์ทำให้น้ำหนักเพิ่มหนุ่มบิ๊กก็คอยเคียงข้างตลอดล่าสุดเผยโฉมหน้าบอกเลยว่าผอมลงมากๆจะเปลี่ยนไปขนาดไหนเนี่ยมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ